ตีว่าอันนี้ 2,100 เพชรนะครับ เพียวๆเลย อันนี้อีก 290 ใบก็ 2,900 นะ กดรับมาเลยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลย คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ หลังจากที่ใช้เพชรไปถึง 20,000 นะครับ ว่าคุ้มแค่ไหนนะฮะ ถ้าเราเปิดนะฮะ เราก็จะได้พวกตัวเทพอยู่แล้วนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือเรจิกีกัสนะครับ ผมก็รับมาเลยนะครับ จะได้อยู่ประมาณ 175 เศษนะฮะ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนนะครับ ต้องเติมตังค์ด้วยนะฮะ แต่ผมไม่เติม เดี๋ยวเอาชิป สีทองนะฮะ อย่างอื่นใส่ไปแทนแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ 175 เศษ เดี๋ยวต้องรอนิสัยนะครับ เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูแน่นอนนะฮะ แล้วก็กลับมาที่กิจกรรมสะสมใช้เพชรถึง 20,000 นะครับ นี่เลย ไล่ตั้งแต่ 300 นะฮะ จะได้พวกหินเมกานะครับ แล้วเหรียญแฟต ผมก็รับไปเลยละกัน 500 ก็เหมือนกันนะครับ แต่เพิ่มขึ้นมาจำนวน หลังจาก 1,500 ขึ้นไปนะฮะ จะเป็นกล่องประดับนะครับ สุ่มสีฟ้า สีม่วง สีส้มนะครับ แล้วก็ใบบวกนะฮะ แล้วก็ตายิม เหรียญยิมนั่นเอง อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ กดรับไปเลยนะครับ ถามว่าคุ้มไหม โอเคนะฮะ เพราะว่าเราจะเอาของล่างๆอยู่แล้วนะครับ เริ่มจาก 4,800 นะครับ อันนี้เราก็มาถึง 4,800 แล้วนะฮะ จะได้กล่องประดับทองนะครับ 1 ชิ้นเลย แล้วก็ใบนะครับ EXP 96 ใบค่อนข้างเยอะนะฮะ เราก็กดรับมาเลยนะครับ เมื่อถึง 6,500 นะฮะ จะได้แผ่นดิส skill level 4 1 อันนะครับ แล้วก็ใบบวก 130 ใบด้วยนะฮะ อันนี้ก็คุ้มนะครับ มาถึง key หลักของเรานั่นเองนะครับ ใบค่า max นั่นเอง ค่าทำลายจำกัดนะครับ ได้อยู่ 210 ใบในการใช้เพชร ครบ 1,500 นะฮะ หินสุ่ม status นั่นเองอีก 210 ดิส skill level 4 นะครับ 1 อัน แล้วก็ประดับสีทองนะครับ แน่นอน 1 ชิ้น ก็กดรับไปเลยนะครับ ตีว่าอันนี้ 2,100 เพชรนะครับ เพียวๆเลย อันนี้อีก 290 ใบก็ 2,900 นะ กดรับมาเลยนะครับ เห็นไหมติด 2 แผ่น กดรับเลย สำหรับถึง200ถึง 20,000 นะครับ ก็จะได้ 399 ใบ ตีว่า 3,990 นะฮะ กับหินสุ่มทักษะอีก ดิส skill level 4 นะฮะ 3 อัน แล้วก็ประดับนะครับ สีทอง 3 อัน กดรับเลยนะครับ เราก็ไปดูของนะที่เป้นี่นะ จะได้กล่องมา7กล่องนะครับ แล้ว disc skill อีก7อันนะฮะ โดยรวมแล้วอันไหนว่า ใบแม็กนะครับ ผมมีอยู่แล้ว400กว่านะฮะ ตอนนี้ก็มันจะได้ประมาณ899อันนะครับ99ใบเลย เราก็มาดู skill นะครับว่าจะคุ้มไหม แต่ผมว่าแค่นั้นก็คุ้มแล้วนะฮะ แล้วถ้าไม่มีคนใช้เพชรนะครับ อันดับการใช้เพชรสะสมของเราจะติดที่1นะครับ และได้ของอีก แต่ถ้า ยังไงเราก็ต้องติด1ใน3อยู่แล้ว 1ใน10ก็ยังดีนะฮะ นี่นะฮะ ถ้าเราติด1ใน3ก็จะได้ disc skill อีกนะครับ อันนี้ เรามาเปิด skill ลุ้นกันดีกว่านะครับ โอเค พลังชีวิตเวล4นะฮะ ฟื้นฟูดูดเลือดนั่นเองนะครับ มือนะฮะธาตุ element level 4 speed 4นะครับ speed 4อีกแล้ว โลนะครับ เลือด พลังชีวิตนั่นเอง 4 ก็ skill speed level 4 2อันถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับผมเพราะมันไม่มีเลย <laughs> มันไม่มีใส่เลยนะฮะ แล้วก็หีบประดับสีส้มนะครับ 7 อัน ถ้าได้ของเซต จะคุ้มมากนะ เลเวล 70 นะ กดเลย ไทเทเนียมนะครับ ขั้น2อันนี้ช่างมันขั้น3เราไม่ได้ใช้ เฮ้ย 70 แล้วว่าไง เอาช่องประดับไม่พอนะ เดี๋ยวไปเคลียร์ก่อน เหลืออีก3อัน เดี๋ยวเรามาเปิดต่อ นะครับ ไหนว่า โคตรหยาบ เห็นแล้วช้ำ <laughs> เห็นแล้วช้ำ อัพไปก่อนนะครับ กดผิดกดผิด อัปเกรดประดับนะฮะ โอเค เราก็มาลุยกันต่อนะครับ อีก3อัน ต้องมีประดับ 70 บ้างละ ไทเทเนียมนะฮะ ขั้น3โอ้ยสร้อย เจ๊งนะฮะสำหรับประดับค่อนข้างเจ๊งนะครับ ไม่ ได้อะไรที่มันใหม่ๆ เรามาลุ้นกล่องทักษะรวมนะฮะ กล่องรวมทักษะ ก็คือตายิมนั่นเองนะครับคอ ว่าจะมีสีส้มไหมนะฮะ สีม่วง1อันนะครับ สีม่วงอันเดียว ของคุ้มไหมค่อนข้างโอเคนะฮะหลังจากที่ เปิดไปนะครับ แต่ เซตเราไม่ได้เลย ก็ค่อนข้างดวงแย่ในเรื่องนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับสำหรับการเปิดรีวิว 20,000 เพชรว่าคุ้มไม่คุ้ม เพื่อนๆไปคิดเอาเองนะครับ แต่สำหรับผมคุ้มนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ See you again นะครับ